ถ้าคุณกำลังมองหารถที่เน้นเรื่องความประหยัดแต่ยังไม่เปิดใจให้กับรถไฟฟ้า คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับ Suzuki Swift รุ่น 1.2 GL ปี 2021 ความโดดเด่นของโมเดลนี้ คุณจะได้ในส่วนของตัวรถที่เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector ขนาดใหญ่ ส่องสว่างและปลอดภัยมากๆ ยามค่ำคืน เราจัดการเปลี่ยนล้ออัลลอยให้ใหม่เพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวให้มากขึ้น อำนวยความสะดวกการเข้าออกตัวรถด้วยกุญแจแบบ keyless ภายในห้องโดยสารเน้นโทนสีดำดูสปอร์ตและดูแลรักษาง่าย เราติดตั้งในส่วนของตัวหน้าจอ Android เพิ่มความบันเทิงขณะขับขี่ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เพิ่มความประหยัด พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียง เพิ่มความประหยัดด้วยระบบ Auto Start Stop อำนวยความสะดวกด้วยระบบ Push Start โดดเด่นด้วยมือจับประตูแบบซ่อนเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ภายในเบาะที่นั่งตอนที่ 2 สมบูรณ์เต็ม 100%ไร้ริ้วรอยการใช้งานหนักใด ๆ ทั้งสิ้น และตลอดทั้งคันเราติดตั้งในส่วนของตัวชุดแต่งเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถ อำนวยความสะดวกการเปิดฝาท้ายด้วยกลอนแบบไฟฟ้า ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่สไตล์รถแฮชแบ็กและเบาะแถวที่ 2 ยังสามารถพับลงไปได้แบบ 60-40 เพิ่มขนาดเก็บสัมภาระได้ด้วย และที่สำคัญมีในส่วนของที่บังสัมภาระเพิ่มความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่าน กับราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 50%เพราะทัสซี่เสนอราคาเบาๆเพียง 349,000 บาท จัดไฟแนนซ์เต็มราคาตัวรถผ่อนเริ่มต้นเพียง 6 ใบเทาตลอดอายุสัญญา ถูกและดีแบบนี้มีที่ทัสซี่ที่เดียวเท่านั้นครับ แล้วเจอกันที่โชว์รูมครับ